ทำธุรกิจแล้วเงินหมุนเนี่ยเริ่มจะติดขัดนะครับ จะเอาตัวรอด หนึ่ง สอง สาม ต้องทำตามขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เราฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิงครับอยู่ช่อง Property Expert Live มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับอยู่กับพี่เต๊ะนะครับโค้ชเต๊ะเซียนขายฝากนะครับ จะขอถามคำถามพี่เต๊ะเกี่ยวกับเรื่องของทำธุรกิจ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยผมว่าหลายคนนะ วิกฤตแบบนี้เนี่ยหมุนเงินเริ่มไม่ทันละ บางครั้งก็ติดติดขัดขัดดอกเบี้ยสูงนะครับ เอาอันนี้จ่ายอันนั้นมันจะเริ่มวกไปวกมาเนี่ย
อือฮึ
อยากให้พี่เต๊ะช่วยมาเคลียร์ข้อสงสัยว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเอาตัวรอดไปได้ในวิกฤตแบบนี้ครับผม
อ่ะปกติใช่ไหมว่าเราทำธุรกิจเนี่ยอ่ะช็อต
อืมอ่ะ
step แรกของคนทั่วไปเลยกดบัตรก่อน อ่ากดบัตรก่อนมันสะดวกง่ายได้ทันที
เฮ้ย เออ เออ
ไม่ต้องคุยกับใคร บัตรเครดิตมีวงเงินเท่าไหร่กดไปก่อน
ครับ
อ่านี่คือ ตอนขาเป็นหนี้ก่อนไหมกดบัตรใบที่หนึ่งสมมติเรามีบัตรสามใบอ่าใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามกดจนเต็มหมดแล้ว
เฮ้ยผมว่านี่ดีนะเบอร์บางบางคนเนี่ยไม่มีบัตรเครดิต
นี่ basic เลย
เออมันต้องมีเพราะว่าบัตรเครดิตนี้เขาก็จะมีวงค่อนข้างเยอะ
อ่า
แล้วก็ง่ายเร็ว แล้วก็มีหลายใบด้วย
อ่า
ไหมครับอืม
ชำระขั้นต่ำได้ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่าในช่วงช็อตช็อตอ่าต้องซื้ออ่าต้องซื้อของจากซัพพลายเออร์จ่ายเงินเดือนจ่ายค่าจ้างนู่นนี่นั่นโน่นไปก่อนหมุนไม่ทัน
ครับ
อ่าบางทีเราขายของได้นะแต่ว่าผู้ผู้ว่าจ้างเราหรือหรือเอ่อลูกค้าเราจ่ายตังค์ช้ามันมี due term ถูกไหม
อืม อืม อืม
งานส่งมอบไม่เรียบร้อยเนี่ยสะดุดอ่าก็กดบัตรก่อนก็วงเงินก็แล้วแต่บัตรใครบัตรมันวงเงินก็สองสามแสนต่อใบถูกไหมคนทำธุรกิจส่วนมากมันจะมีวงเงินประมาณนี้ก่อน
กี่ใบดีครับ
โอ้ย โดยทั่วไปเลยคนจะมีห้าบัตร
ห้าบัตรเลยนะ
ห้าบัตรเนี่ยฟังเนี่ยพื้นฐานเลยบัตรหนึ่งไว้ยิง ad ซื้อ cloud ซื้อนู่นซื้อนี่ถูกไหมอ่าแล้วก็กดหมุนบ้าง
ครับ
อ่าพอกดบัตรเต็มแล้ว มันไม่พอแล้วมันเต็มวงเงินหมดแล้ว
อ่านี่คือ step แรกนะผมว่านี้อันนี้เป็นไอเดียที่ดีนะ
อ่า step แรกก่อน อ่า
ถ้านักธุรกิจคนไหนเนี่ยยังไม่มีบัตรเครดิต
อ่า
ยังไม่เคยเปิดเนี่ยแล้วอยากจะเพิ่มสภาพคล่องอย่างเร่งด่วนก็เป็นหลักล้านนะผมว่าเป็นเงินหมุนหลักหลักล้านแล้วประเด็นคือถ้าใช้ครบรอบจังหวะดีๆก็ไม่เสียดอกเบี้ยเลยนะ
อืม โอ้ใช่ จริงๆมันต้องใช้เวลาซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ย
เออเออมันใช้อยู่แล้ว
ถูกไหมอ่าใช้ใช้อยู่แล้วอ่าถูกไหมใช้อยู่แล้วครับพอใช้อยู่แล้วปุ๊บเนี่ยมันก็มันพอบัตรได้วงเงินถูกไหมมันก็กดเอาเงินสดมาได้หมุนเวียนเติมสภาพคล่องบางทีบางคนเติมได้เป็นล้านนะถูกไหมเพราะใบละสามแสนเนี่ยห้าใบก็ล้านกว่าแล้ว
อืม เออ อ่า เออ ใช่แล้วเราจ่ายครบรอบไม่ต้องแบบไม่ไม่ได้ผ่อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เสียดอกถูกไหม
อ่า ไม่เสียดอกอ่า
อ่าอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ยังไงต้องมีติดไว้เป็นเครื่องมือหนึ่งทำเพื่อสภาพคล่องได้เป็นหลักล้านโดยที่ดอกเบี้ยไม่มี
อืม อืม
ถ้าไม่ได้ผ่อนนะนะ
อ่าอ่า
อ่าอ่ะข้อแรกครับห้าใบนะพี่ต้อย
พอใช้บัตรไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องมองออกแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันไม่พอก๊อกสองต้องทำไงดี
เออ อ่า
อ่ะก๊อกสองก็อาจจะขอกู้แบงค์ไหม โอ ดี แต่มันก็ต้องเหมาะสำหรับคนที่ทำบริษัทมาแล้วเนี่ยสัก
อ่า
หนึ่งถึงสาม ปี
ครับ
มันต้องมีหลักฐานทางการเงินมันต้องนู่นนี่นั่นโน่นถูกไหมการที่จะไปกู้แบงค์เนี่ย
อืม ครับ
ถูกไหมอ่าที่เป็นแบบ term loan หรือจะไปขอ โอ ดี มันก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อ่า
อ่าอันนี้ไปทางที่หนึ่ง
โดยเงื่อนไขเนี่ย โลนแบบไหนง่ายสุดและแบบไหนยากสุด
โห loan ง่ายสุดเหรอ เอ่อสินเชื่อมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยง่ายสุด
อ่า
อ่าถูกไหมเพราะ term loan เนี่ยดอกเบี้ยมันก็จะสูง แล้วมันก็ดูสภาพคล่องพอเราไปติดบัตรไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเขาเห็นวงเงินเราถูกไหมอาจจะไม่อนุมัติอ่า
อืม อ่า
ซ้ำซ้อนมันซ้ำซ้อน
ครับ
อ่า
ก็โอเคถ้าเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยก็จะดีสุด
ดีสุดดอกต่ำ
ถูกตอกต่ำสุดกู้ได้ยาว
อ่า
term loan คือกู้ได้ยาวนะครับ
ใช่ อ่า
แต่นอกจากพวก term loan ก็จะมีอีกหลายรูปแบบเช่นเป็นเงินหมุน โอ ดี
อ่าเป็นเงินหมุนโอดี
อันเนี้ยก็เรียกว่าไม่ใช้ไม่เสีย ไปเปิดวงเอาไว้
อ่าแต่ต้องมีค่าธรรมเนียมตอนเปิดแล้วก็มีทรัพย์สินค้ำประกันส่วนมากก็จะได้ประมาณสักเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์
อ่า นะครับแล้วพวก
อ่า
พี เอ็น ตั๋วอะไรเงี้ยพี่เต๊ะ
โหนี่เริ่มยากนะคราวนี้มันอยู่กับแต่ละธุรกิจ
อ่าคร่าวๆก็ได้คร่าวๆได้ อืม
อ่าอยู่แต่ละธุรกิจบางคนก็มี factoring อ่าแต่ factoring เราก็ต้องค้าขายกับเจ้าใหญ่
อืม ครับ
ค้าขายกับอย่างเซเว่นท็อปอะไรพวกนี้ค้าขายเจ้าใหญ่เราอาจจะขอ factoring ได้
อ่า
อ่าเพื่อเพิ่มวงเงินหมุนเวียน
ใช่ก็คือแล้วแต่ว่าเจ้าที่เราไปซื้อเนี่ยเขาใหญ่แค่ไหน
อืม อ่า
ถ้าใหญ่มากก็ดอกต่ำหน่อย
ใช่อืม
ถ้าใหญ่น้อยหน่อยก็อาจจะดอกก็ไม่ได้ต่ำมาก
อ่า
พวกนี้มันเป็นการจ่ายเงินที่มีปลายทางชัดเจน แบงก์ก็จะค่อนข้างชอบเพราะว่าไม่ใช้นอกลู่นอกทางแน่นอนแต่
อือฮึ อือฮึ อ่า
โอ ดี บางครั้งอาจจะหลากหลายกว่าอะไรเงี้ยนั้น
อือฮึ
การขอสภาพคล่องเนี่ยว่าเนี่ยดีดีกว่านะครับเพราะว่าเราใช้ไปกลับไปกลับมาบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ใช้แท่แค่ยาวอันขอ
อือฮึ
term loan loan แบบเป็นเทอมใหญ่อะบางครั้งเราไม่ได้ใช้หมดนะคือแบบเราแค่สภาพคล่องอะนะ
อือฮึ อือฮึ
เออกู้สิบล้านปุ๊บก็จะมาแห้งสิบล้านโดนดอกกินก็ไม่ใช่ยังไงอยู่ใช่ไหมครับงั้นลองดูเรื่องของสภาพคล่องตัวที่เป็นทั้ง factoring ทั้งเป็น พี เอ็น ทั้งเป็น โอ ดี
อืม
นะครับอ่ะสองอย่างสามอย่างละในต่อฮะพี่เต๊ะ
ต้องมายืมเพื่อนไหม <laughs> ยืมคนรู้จัก
เขาจะให้เลยมันจะให้เหรอ
อ่ะก็ชวนลงทุนอ่ะเสริมสภาพคล่องอาจจะจะเป็น
อ่า
<coughs> เอ่อสมมติเท่าที่เคยเคยนะก็คืออ่าชวนมาเป็น investor เลยขายหุ้น
อืม
อ่าหรือยืมธรรมดาก่อนมันแล้วแต่ขนาดของวงเงินไง ถูกไหม
ครับครับ
บางทีแล้วเนี่ยการที่เราไปหุ้นกับคนอื่นเนี่ย
เออ
แบบ strategy เนี่ยนะอ่าถูกไหมมันก็ดี
เออ
มันก็ดีอย่างสมมติอย่างแบบพี่ก็เข้าบางทีเข้าไปลงทุนในบางบริษัทเงี้ย
เออ
ที่มันเป็น ecosystem เดียวกับเราถูกไหมเราก็ให้ทั้งเงินลงทุนนะ
เออ เออ
แล้วขอหุ้นนิดนึงเราไม่ทำงานนะเราถือหุ้นน้อยๆเราอย่าไปเอาทุนเยอะเราถือหุ้นยี่สิบ
เออ
สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นี้พออย่าเกินนี้ถูกไหมให้คนทำงานเขาได้แล้วเราก็ให้เอ่อให้เงินกู้ไปด้วย
เออ
อ่า
เฮ้ยผมว่านี่ฉลาดมากเลยพี่เต๊ะ
นี่นี่กู้แบบจริงจังไงนะอ่า
ตอนแรกผมฟังเนี่ยผมคิดแบบเฮ้ยพี่ไปขอเงินเพื่อนมันใครเขาก็จะให้แต่มูลอีกมองหนึ่งคือการเพิ่มทุนก็ได้อะมองการเพิ่มทุนหรือขายหุ้นอะ
เป็นเป็น partner เป็น strategic partner อืม
ก็ได้ถูกไหมครับเออทำให้แบบมันไปต่อให้มีเงินเข้าสู่บริษัทอย่างเงี้ยอย่างเช่นเพื่อนผมก็มีหลายคนเหมือนกันที่แบบว่าตอนที่แบบจนจวนตัวอย่างเงี้ยครับ
อืม อือ
แล้วก็ไปเพิ่มทุนบ้างหรือว่าขายหุ้นบ้างมันก็ได้เงินไงแล้วเงินก็เข้าบริษัทถูกไหมเพิ่มทุนอย่างเงี้ยมันทำให้เขาเนี่ยไปต่อได้ แล้วก็มี synergy กับทางอีกคนหนึ่งด้วยแปลว่าเผลอๆตอนแรกเกือบจะตายแล้วแห้งแล้วเออได้เงินไม่พอมันอาจจะไปต่ออีก step หนึ่ง
เป็นกึ่งกึ่งสตาร์ทอัพอ่ะแต่ว่าเราหา
เออ
strategic partner
เออ
อ่าสมมติเราทำธุรกิจอืม หาต้นน้ำหรือปลายน้ำถูกไหม
ครับอ่า
แล้วก็ไปนำเสนอเขา
เออ
อ่าเป็น partner กู้เงินอ่าก็คือสมมติขายหุ้นสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วขอกู้อีกสักก้อนหนึ่งถูกไหมมันก็ดู comfort กว่าที่จะไปยืมกันแบบเฉยๆ
อ่า ใช
อ่าอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีเราอาจจะได้งานจากบริษัทใหญ่มาด้วย
่ใช่ เออ
ถูกไหมเพราะว่าคนอย่างเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจถูกไหมเราก็มองหาโอกาสลงทุนอยู่แล้วเฮ้ยถ้ามีคนที่นำเสนอเอ่อธุรกิจที่เป็นต้นน้ำหรือปลายน้ำของเรามา
ใช่ อืมอืม
อ่าอย่างพี่ทำเอ่อธุรกิจ hosting ถูกไหมอ่าเราอยากจะอยากได้ธุรกิจที่เป็นเอเจนซี่ digital agency ธุรกิจรับทำเว็บธุรกิจอะไรพวกนี้เป็นต้นน้ำปลายน้ำขึ้นมาถูกไหมอ่าเราก็พร้อมที่จะลงทุนนะ
อืม อืม เออ
อ่าลงทุนเป็นเหมือนแบบ Angel Investor เข้ามา แล้วก็ปล่อยเงินกู้ให้บริษัทนี้ด้วยอ่าเป็นเหมือน Service Partner อืมครับ
อ่า เออ มันก็ได้สองต่อ ใช่ ก็เห็นภาพว่าเวลาที่เราหมุนกันไม่ทันเนี่ย ก็ต้องเอาสิ่งที่จะเป็น เอ่อ asset ของบริษัทออกมาข้างนอกเช่น
อืม
มี มีเครดิตก็ต้องใช้
อืม
มีบัตรเครดิตก็ต้องใช้ ถูกไหมครับ อันนี้คือ
อืม
personal แบบเครดิตเนาะ ก็คือบัตรเครดิตคือ personal ก็คือเอามาใช้ได้รวมถึงมีหุ้น
อืม
มีบริษัทที่มันดีเนี่ย มันก็หา partner ระดมทุนเพิ่มทุน
อ่า
ขายหุ้น หรือหา partner ก็ได้เหมือนกัน เออ แล้วถ้าจะตัดแขนขาล่ะ เขาเรียกตัดแขนขารักษาชีวิต มันต้องตัดอะไรออกก่อนไหม สมมติว่าเริ่มตันแล้ว ถ้าจะขายทรัพย์สินต้องเลือกยังไงดีครับพี่
อืม จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรจะขายนะทรัพย์สินบางทีบางทีในในนาทีเนี้ย
อืม
ทรัพย์สินที่เป็นอสังหาเนี่ยมันค่อนข้างแย่
อ่า
ถูกไหมมันจะไปขายเลยเนี่ยโอ้เห็นต่อรองราคากันนี่ดูเดือดมากเลยนะ
โหดโหดเลย
เออคือสมมติราคาตลาดสิบล้าน
เออ
ต่อกันห้าล้านเลย
เฮ้ย ดุ
ดุมากคนขายก็ทำใจไม่ลง
เออ
คือขายแล้วยังใช้หนี้ไม่พอได้ตังค์ไปใช้ไม่พอเลย
เออ
เออแต่ว่าสภาพตลาดอสังหาตอนนี้มันเป็นแบบนี้ไง
บางคนเขามีที่จริงๆนะ
อืม
คือเขาแบบผมว่าตอนที่เขาฟุ่มเขาเรียกอะไร อู อูฟู่
อูฟูอืม
เขาเก็บที่เอาไว้ เพราะคนธุรกิจเขารู้ว่า เออ เก็บไว้ก็ ก็เป็นหลักประกันได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
แต่ถ้าแบบพอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย ไอ้ที่เก็บเอาไว้เนี่ย ที่ดินเนี่ย จะขอกู้แบงก์ แหม มัน มัน
มันไม่ได้อืม
มี มีของ แต่ว่าแต่ว่าด้วยอาจจะ statement ด้วยจังหวะ ด้วยรายได้เนี่ย เอาแบงก์อาจจะ แต่วันนี้แบงก์ก็ปล่อยยากนะ
อืม โอ้ช่วงนี้ถ้ารายได้ไม่มีแบงค์ไม่ปล่อย
เออ
อ่าหรือแบงค์มองว่าเรามีรายได้อยู่เอ่อสมมติสิบล้านต่อปีถูกไหมแต่เราจะมีโปรเจกต์ที่มีรายได้ถึงยี่สิบล้านต่อปีเงี้ยแบงค์มองอดีตไงไม่ได้มองอนาคต
อืม อืม ครับ อื ม
พอมองอดีตปุ๊บเนี่ยเขาก็ปล่อยวงเงินมาเท่านี้แหละเท่าที่เราพอทำธุรกิจก็ไม่ได้มองโปรเจกต์ถึงอนาคตอ่า
แล้วจะทำยังไงดีครับ ให้ได้เงินตรงนี้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการจำนองการขายฝากเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะเพราะตอนนี้ดอกเบี้ยเราเริ่มต้นแค่
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ เอง
อ๋อ
อ่าก็ไม่ได้ต่างจากแบงก์มาก
เฮ้ยเหมือนแบงก์เลยนะ
เออไม่ได้ต่างจากแบงก์มากนะอย่างสมมติว่าเอ่อลูกค้าอย่างเงี้ยเอ่อขาดสภาพคล่อง
ครับ
ถูกไหมทำงานโปรเจกต์ใหญ่
เออ
เป็นเป็นเป็นโปรเจกต์เปลี่ยนชีวิตของเขาแต่แน่นอนโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยรายได้เยอะถูกไหมแต่รายจ่ายก็สูงนะ
ครับ ครับ อืม
ถูกไหมอ่าอย่างทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยครับก็ต้องมีซื้อของจาก vendor มารอ due payment รองวดรอจ่ายเงี้ยครับก็ต้องเอาเอาคอนโดทองหล่อมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่ามาขอจำนองไว้ก่อนเงี้ยครับในวงเงินสมมติห้องสิบล้านมาขอจำนองไว้สามล้าน
อืม ครับ
คือถ้าขายวันนี้เขาต่อมาห้าล้านอ่ะ
เจ็บใจ เจ็บปวด
มันอื้อหือคือตอนนี้คอนโดมันขาลงจริงๆไงหรืออสังหามันค่อนข้างค่อนข้างขาลงถูกไหม
อืม อืม
อ่าแต่พอเขาขอวงเงินมาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอมาสามล้านนี้จริงสามล้านเขาก็พอหมุนแล้วถูกไหมอ่ามันก็ไปได้ดอกเบี้ยแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเอง
เอาจริง
สบาย
ถ้าทรัพย์ดีเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ
ๆได้อืม
บางคนคิดว่าขายฝากมันต้อง สิบห้า ไง เพราะเรามองแบบเพดานของของกฎหมายเนอะ
อู้ อืม อืม
ก็ต้อง สิบห้า แต่ต้องบอกว่าในมุมของตลาดขายฝากเนี่ยครับ ถ้าทรัพย์เราดีสวยอ่ะคอนโดอย่างเงี้ย
อืม
สภาพคล่องดี
อ่า
นะครับ และได้ราคาที่ไม่ได้แรงมาก นายทุนเขาก็อยากปล่อยนะ
โอ้แย่งกันเลย
แย่งกันเลยว่าคอนโดทองหล่อเนี่ยเป็นผมก็เอานะ
แย่งกันเลย บางคนบอก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในทุนเสนอ
จะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้ยมันน้อยน้อยเกิน
โอ้ น้อยเกินเราเรากลัวว่าเดี๋ยวมันมี delay มันมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันเราตอนนี้
อ่า
minimum ในตลาดมันเท่านี้เราก็เออ minimum แค่นี้ก็พออย่างเงี้ยอ่า
เอาจริงถ้าเราอ่ะหนึ่งคือถ้าเราเป็นธุรกิจเนี่ยเราแบงก์ดู statement ของเราดูความสามารถของเรา
ครับ ครับ ครับ
แต่ขายฝากเนี่ยก็จะพิจารณาเรื่องของทรัพย์เป็นหลัก
อือ
บางครั้งเนี่ยบางคนมีทรัพย์สวยนะ
อือ ครับ
แต่แต่อาจจะอาชีพแบบไม่พึงประสงค์ของแบงก์เท่าไหร่ เป็นอาชีพที่อยู่ใน
อ่า
list ที่เขาแบบไม่อยากจะปล่อย
อ่า
ทำให้ ก็ได้ดอกเบี้ยแพงถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราเนี่ย มาเอาทรัพย์มาขายฝากเนี่ย คนที่เขารับฝากอ่ะเขารับซื้อฝากเนี่ยเขาไม่ได้สนใจ statement หรืออาชีพเท่าไหร่
ใช่เราพิจารณามุมเดียวเราพิจารณามุมของสินทรัพย์
อ่า
บางคนเนี่ยเอ่ออาจจะมีรายได้ที่ดีนะแต่ว่ามันเขาเรียกว่าภาวะนี่มันเต็ม cap ของแบงค์นะแบงค์แล้วตัวแบงค์มองว่าเขามีรายได้เอ่อสิบล้านต่อปีถูกไหม
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าเขาจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่มันรายได้มากกว่านั้นไงอ่าแบงค์ก็มองว่าเฮ้ยมันวงเงินที่คุณเอ่อที่คุณติดภาระอยู่เนี่ยมันเต็ม
อ่า
maximum แล้วปล่อยเพิ่มอีกไม่ได้เขามองมุมรายได้เข้ามาด้วยแต่ว่าอย่างเรารับจำนองรับขายฝากเรามองทรัพย์สินเพียงอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ
มันก็ทำให้ปลดล็อกไปได้
ได้งั้นถ้าใครมีทรัพย์สวยๆเผลอๆดอกเบี้ยต่ำกว่าแบงก์อ่า
อ่า
อันนี้พูดจริงๆเนี่ยไม่ได้โกหกนะ
อ่า ทรัพย์ทรัพย์ไม่สวยก็รับเราก็รับหมดแล้วก็พิจารณาตามตามความเหมาะสมคือเรา
อ่า อ่า
เราเอาราคาตลาดตั้งถูกไหมอ่าแล้วก็จำนองเรารับ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมถ้าสวยก็อาจจะ
อืม
สี่สิบ
อืม
เปอร์เซ็นต์ อ่าสมมติทรัพย์สิบล้านเนี่ยเราก็รับอ่าถ้าสวยๆก็สี่ล้าน
เออ
อ่าถูกไหมแต่จริงๆแล้วถ้าเราใช้ต้องการใช้เงินล้านเดียวนะก็กู้ล้านเดียวก็พอนะ เพราะว่ากู้สี่ล้านดอกมันก็วิ่งจากสี่ล้านไงแล้วค่อยๆเพิ่มวงเงินเท่าที่ใช้ก็ได้บางคนเขาก็ขอไว้เลยว่าขอเพิ่มทุกๆสามเดือนนะคุยกันไว้ก่อนอ่ามันก็ยืดหยุ่น
เออ ใช่ อ่า คือยืดหยุ่นได้ด้วยอ่า
อ่า
ไม่ใช่แบบว่ากู้ปุ๊บต้องล็อก มันก็ค่อยๆเพิ่มได้ ปรับ
อ่า
อะไรก็แล้วแต่ตามสัญญาได้
ยืดหยุ่นกันอ่าอือฮึ
นะครับนั้นในมุมผมผมผมมองว่าเออถ้าคนที่เป็นนักธุรกิจอะเนาะแล้วไม่อยากจะขายทรัพย์ ซึ่งผมเชื่อว่าไม่อยากขายหรอก
อือฮึ
แล้วไม่รู้ว่าธุรกิจเนี่ยมันแบบวิกฤตอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะแป๊บเดียวปีสองปีมันค่อยๆคล่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบรับโปรเจกต์หนึ่งก็หกเดือนสมมติโปรเจกต์หกเดือนจบแล้วเงินก็จะเข้ามาแล้ว
อือฮึ อือฮึ
การที่แบบไปขายทรัพย์เลยแล้วมีต้องมีค่านายหน้าค่าโอนค่าอะไรแล้วแถมต้องกดราคาอีกเนี่ย มันก็อาจจะโหดไป แต่คราวนั้นจำนองจำนองเนี่ยก็คือต้นทุนการการทำก็ไม่ได้เยอะด้วยจำนองก็ค่าจำนองก็ถือว่าถูกมากๆนะครับแล้วทำให้แบบว่าเราได้เงินมาก้อนหนึ่งพอหมุนได้นะแล้วดอกเบี้ยเผลอๆอาจจะไม่แพงกว่าแบงก์เออต้องดูด้วยว่าทรัพย์เราดีหรืออะไรดีขนาดยังไงนะครับ
อ่า ใช่ อือฮึ อ่า
ทำให้เราเนี่ยมีภาพคล่องกลับมาแล้วก็ไปต่อได้อ่ะอันนี้ผมว่าเป็นที่ที่ดีมากๆครับ
อือฮึ
แล้วอยากจะอยากถ้าแบบผมสนใจอะ
อ่า
อยากจะเอาทรัพย์มาให้พี่เต้ดูต้องไงบ้างฮะ
โอ้ทักมาได้เลยทักมาตาม Line แอดนี้อ่านะครับอ่าครับสแกนมาได้เลยครับเดี๋ยวช่วยประเมินให้เดี๋ยวช่วยดูแลให้เลยเรามีทีมประเมินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่ตรงนี้ข้างล่างนะครับ อ่าก็ นะครับ ถ้าผมรีบใช้เงินแล้วพี่
อ่า อ่า
รีบใช้เงินด่วน
เคยเร็วสุดนะ เช้าบ่าย ทักมาเช้าเนี่ยอ่า
บ่ายได้เงินเลย
บ่ายได้เงินเลย
โอ้โหไว
อันนี้ต้องต้องง่ายนิดนึงก็คือเป็นพวกคอนโดบ้านในหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรามีทีมงานพร้อมอยู่แล้วไปทำธุรกรรมได้เลย
อืม ที่ดินเอาไหมที่ดิน
อ่า ที่ดินก็รับอ่าแต่ที่ดินจะใช้เวลาประเมินนิดนึง
อ่า
เพราะที่ดินมันมันแอบยาก มันต้องเช็คถนน เช็คขนาดความกว้าง เช็คถมไม่ถมอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
ต่างจังหวัดเอาไหม
แต่จับก็รับอ่ารับตามหัวเมืองใหญ่อ่า
อ่า ตึกแถวได้หมด
ตึกแถวได้หมดตึกแถวได้หมดอ่า
เออบ้านเดียว
วันนี้เพิ่งรับตึกแถวไปเป็นร้านทองอ่า
เฮ้ยโอเคนะ
บ้านเดี่ยวรับอยู่แล้วอ่ารับอยู่แล้วครับสบายสบายใช่
เดี๋ยวง่ายเนาะตึกแถวบ้านเดียวที่ดินมีอาคารสิ่งปลูกสร้างก็เอา
ใช่ รับหมดครับรับหมดใช่รับหมดรับหมดรับหมดอ่า
ก็มันยากอยู่นะ อ่าก็ยังไงก็ลองทักไปดูแล้วก็ลองส่งมาว่าเท่าไหร่เป็นยังไงของบเท่าไหร่
ครับ ครับ อือฮึ
อะไรเงี้ยปรึกษาได้เลย
สบายสบายอ่า
นะครับใครที่ต้องการเงินนะแล้วผมเชื่อว่า
ครับ
ถ้าเราบริหารดีๆเนี่ยมีหลายเครื่องมือก็ดีนะครับก็จบแล้วหนึ่งคือบัตรเครดิต
อืม
ถ้าใครไม่มีก็ควรจะมีเนาะผมว่านักธุรกิจต้องหมุนต้องรูดอยู่แล้วนะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็หมุนดีๆก็ไม่เสียดอกด้วยนะครับ
อ่า
สองไปเปิดพวกเงินหมุนนะครับสินเชื่อที่เป็นจำพวกสภาพคล่อง โอ ดี
อ่า โอ ดีอ่าเทอมโลน
อ่าพี เอ็นอ่าพวกเทอมอ่า term loan ก็ลองดูนะครับสุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกครับมีทรัพย์ที่ปลอดจำนองเนี่ยนะก็ลองศึกษาเรื่องการรับซื้อขายฝากเอาไว้เอาไว้ด้วยนะครับก็จริงทางนี้ครับ
ใช่ อือฮึ อ่าครับ
Home for Cash เนี่ยทางพี่เต๊ะโค้ชเต๊ะอยู่มานานยังพี่เนี่ย
โอ้โหสิบปี
เฮ้ยสิบปีแล้วนะ
โอ้สิบกว่าแล้วด้วยนะอ่าครับทำตรงนี้มานานครับเราก็มีความเข้าใจแล้วก็เราก็เน้นเน้นช่วยเหลือผู้ประกอบการอ่าทุกคนอย่างเงี้ยครับอ่าถ้าไม่ไหวอะไรยังไงอยากจะกลับไปกู้แบงก์เดี๋ยวเราแนะนำแบงก์ให้อ่าหรือจะขายหาเอเจนต์มาช่วยขายให้ให้มันได้ราคาอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
เออ อืม ก็ครบวงจรแล้วกัน
ครบวงจร
ไม่ใช่แบบมาปล่อยกู้แต่คือปรึกษาการใช้หนี้การหาสินเชื่อแบงก์
อืม
หรือการจะถ้าจะขายอ่ะแบบเฮ้ยเอออยากจะขายแล้วก็มีบริการที่แบบหาในหน้าขายให้ด้วย
อืม ใช่อาจจะช่วยแนะนำหาคนมา renovate ขายด้วยมันจะได้ได้ราคานิดนึงอ่าครั้บครบเครื่องครบเครื่อง
รีโนเวทด้วยนะโอ ไม่ธรรมดาอ่ะ
อือฮึครับผม
งั้นก็ติดต่อที่ทาง Home for Cash ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนจากคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.